สวัสดีค่ะวันนี้ขอเสนอเทศนาธรรมของหลวงพ่อปราโมทเรื่องจิตเห็นทุกเห็นโทษได้จะพ้นทุกขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะการปฏิบัติต้องพึ่งตัวเองให้ได้อย่าพึ่งตัวเองไว้วิธีพึ่งตัวเองก็คือให้จิตใจเราอยู่กับตัวเองให้ได้ คนในโลกนูน้ใจมันไม่อยู่กับตัวเองใจมันร่อนเร่ไปทางโน้นทางนี้ตลอดเวลาหลงไปทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายแล้วก็หลงคิดฟุ้งซ่านทางใจก็หลงในในกามนะในกาม รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่เรากระทบทางตาหูจมูกเลนกายเป็นกรรมคุณอารมณ์สิ่งที่ยัว่วกิเลสของเรานะยัว่วให้ใจเราผูกพันรักใคร่หวงแหนส่วนความคิดความคิดที่มันเจือนะด้วยดวยกรรมเรียก,กรรมธรรม การมาทำเป็นเรื่องการมทางใจบ่งบางคนเสพการมทางใจคิดคิดเอามโนเอหรือคิดถึงความสุขความสบายนะเรื่องการมไม่ใช่เรื่องเซ็กนะมันใหญ่กว่านั้นอย่างเรามีลูกเรารักใคร่หวงแหนมากเลยเนะกาะเกี่ยวกับคนโน้นกาะเกี่ยวกับคนนี้ มันไม่ใช่เรื่องแปลกที่พวกเราจะติดในอารมณ์ที่เป็นการมคุณอารมณ์เพราะพวกเราอยู่ในภูมิเรียกว่าการรมาวาจรภูมิเป็นภูมิที่ติดอยู่ในเรื่องของการนี่บางคนก็ไม่ติดนะภาวนาไปเรื่อย ้าสมาธิได้อะไรก็ไม่รู้สึกว่าการหาความสุขอย่างโลกโลกที่เขาหากันความสุขจากการเห็นรูปความสุขจากการได้ย mm ินเสียงได้กลิ่นได้รสได้สัมผัสหรือความสุขจากการคิดนึกถึงรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสทั้งหลายบางคนเห็นว่ามันไม่มีสาระ เขาก็มาฝึกจิตอีกแบบหนึ่งให้จิตสงบอยู่ในตัวเองอาศัยการเพ่งรูปอย่างเพ่งลมหายใจเพ่งมือเพ่งเท้าเพ่งท้องเพ่งไฟเพ่งน้ำเพ่งดินเพ่งสีเขียวสีแดงสีเหลืองสีขาวเพ่ง สิ่งที่เป็นรูปะใช้รูปเป็นอารมณ์จิตสงบอยู่กับรูปอันนั้นมีปีติมีความสุขมีความเป็นหนึ่งนะพวกนี้เขาก็จะรู้สึกนะว่าตามสุขปลกเป็นของสุขปลกจะมีความรู้สึกนะเรื่องตามคล้าย คนที่หลงอยู่ในกามเหมือนนอนนอนอยู่ในหลุมซ่วมก้วมแบบโบราณนนัขุดหลุมไว้แล้วก็ถ่ายลงไปไม่ได้กลบไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นมแมลงวันก็ไปไข่หนอนเนี่ยลงไปกินนอนมันก็รู้สึกอร่อยอร่อยเนี่ยคนที่ได้สมาธิได้ฌานแล้วเนีย่ยจะรู้สึก คนติดกามพวกเราทุกคนเป็นคนติดกามไม่ก็เหมือนหนอนที่อร่อยแต่การกินอือกินของสปกปรกรู้สึกอร่อยเหลือเกินอันนี้มันไม่ใช่ความรู้สึกแบบดูถูกกันนะแต่มันความรู้สึกของคนที่งส่งสมาธิขึ้นมาจะรู้สึกว่าความสุข อย่างโลกที่เขาแสวงหากันนั้นไม่มีสาระแก่นสารเลยสู้ความสุขกับการนั่งสมาธิไม่ได้จิตเราสงบลงไปนะความสุขมันสูงกว่ากันเยอะถ้าเป็นสมาธิจากการเที่ยงรูปก็เรียกอยู่ในรูปประภูมิ อันแรกเรียกกามวัจรภูมิใช่ไหมอย่างพวกเราเนี้ยอยู่ในกามวัจรภูมิแล้วยังมีความสุขหิวโหยในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสแล้วก็หิวโหยในกรามธรรมคือความชิดเรื่องรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอันนี้เรียกว่าพวกอยู่ในกามาวัจรภูมิอยู่ในกามพวกทำสมาธินะเพ่ง สิ่งที่เป็นรูปทั้งหลายอย่างลมหายใจเป็นรูปอะไรพวกนี้มีความสุขแล้วก็เลยติดอกติดใจนะอยู่ในรูปปรภูมิเรียกว่ารูปประภูมินะบางคนนะละเอียดเข้าไปอีกเห็นว่าการที่เรายังติดอกติดใจในสิ่งที่มีรูปนะยังเป็นของหยาบ จิตก็ไม่เอารูปนะไปเอาความความว่างติดอยู่ในความว่างติดอยู่กับรักษาจิตนิ่งสงบอยู่กับจิตไม่สนใจสิ่งภายนอกเลยก็ติดอยู่ในความไม่มีอะไรเลยเคลิมเคลิมครึ่งหลับครึ่งตื่นอยู่ เนีจิตไปติดในสิ่งซึ่งไม่มีรูปเรียกว่าเป็นอรูปประภูมินีภูมิมีสามภูมิแล้วนะกามาภูมิกามาวัจจะภูมิพูดยาวๆพูดสั่งยากนะแค่กามาภูมิรูปประภูมิอรูปประภูมินี่ถ้าภาวนาละเอียดเข้าไปอีกนะเรายังเห็นอีกนะในอรูปประภูมินะก็ยังเป็นของหยาบ ยังมีความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแทรกอยู่ตลอดยังทําจิตให้ว่างไดนะ้วันหนึ่งมันก็ไม่ว่างเ,นะเอาอย่างเอาเป็นที่พึ่งที่อาศัยไม่ได้แล้วการที่เราต้องคอยทำจิตให้ว่างก็เป็นภาระงานยังไม่จบอรู้สึกว่ามันยังไม่ได้เรื่องก็มาเจริญ วิปัสสนากรรมฐานเรียนรู้ความจริงของรูปนามกายใจอย่างถ้าเราเรียนรู้ความจริงของรูปเนะีเรารู้ว่าร่างกายหรือตาหูจมูกลิ้นกายไม่มีสาระแก่นสารอะไรนะเหมมันก็จะหมดความรักใคร่ผูกพัน ในตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็รูปเสียงกลิ่นรสะเป็นสัมผัสทางร่างกายจิตมันก็จะรู้เลยว่าไม่มีสาระจริงนะมีแต่ทุกข์มีแต่โทษจิตมันก็จะหมดความยึดถือนะหลุดพ้นจากการมวจรได้เด็ดขาดเราจะหลุดพ้นจากการมวจรภูมิ แต่ถ้าเราไม่ได้เดินวิปัสสนานะเราสูญเราไปเป็นพระผุ่มแล้วพอหมดกำลังของฌานนี่จิตก็หล่นลงมาอยู่ในการมาวาจรภูมิได้อีกยังหนีไม่ได้เด็ดขาดจนกว่าจะเจริญวิปัสสนากรรมฐานเห็นความจริงทองแท้ของร่างกายนยจิตมันจะสลัดกายทิ้งไปเลยหมดความยึดถือในรูปเสียงกิิ่นรสสัมผัสอย่างเด็ดขาด อันนั้นแหละจิตรเราจะพ้นจากกรรมบบาวจรภูมินี่เป็นภูมิจิตภูมิธรรมระดับข้านาคาระอนาคามีนี่นจะไม่เวียนมาสู่กรรมอาวจรภูมิแล้วไม่มาเป็นคนไม่มาเป็นเทวดานะไม่มาเป็นสัตว์นรกสัตว์เดระฉานอะไรพวกนี้ไม่กลับมาแล้วพอร,รู้รู้แล้วว่ามันเป็นทุกข์เป็นโทษ งั้นเวลาเราทำวิปัสสนานะเรียนรู้ลงมาในร่างกายเราเนี่ยเห็น <_ an> ทุกข์เห็นโทษของมันเรื่อยๆถึงวันหนึ่งจิตมันก็พ้นจักกามโดยเด็ดขาดไม้สูงขึ้นไปเราก็ไม่ต้องมาเป็นหนอนกินอุจจาระอีกต่อไปนี้การภาวนาที่เหลือจะเป็นเรื่องของจิตใจนะจิตใจ ทำจิตใจให้สงบด้วยการเพ่งรูปทำจิตใจให้สงบด้วยการเพ่งนามเราก็ยังเห็นนะจิตใจจะไปเพ่งรูปนะก็ยังไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาจิตไปเพ่งนามมาทมก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาดูไปดูมานะเราจะพบว่าเมื่อว่าจิตเนี้ยจะไปเกิดในภพใดที่ใดวิเศษแค่ไหน ก็ยังหนีความทุกข์ไม่พ้นคนจำนวนมากก็คิดว่าถ้าไปเป็นเทวดาเป็นพรหมแล้วจะไม่ทุกข์ไม่ใชนะ่เกิดที่ไหนก็เป็นทุกข์ที่นั้นเกิดปีใดก็เป็นทุกทนะีเนี่ยถ้าเดินมิปัสสนาสุดขีมจะรู้เลยแล้วมันจะมองไปในสามโลกธาตุเนี่ยนะ ไม่มีที่ไหนเลยที่ว่าจิตอย่างลงไปแล้วจะไม่ถูกถ้ามันเห็นได้อย่างนี้นะจิตนี้จะสลัดตัวออกจากโลกทั้งหมดเลยนะทั้งกรรมาวาจรภูมิรูปาวาจรภูมิรูปาวาจรภูมิสำเร็จเด็ดขาดลงไปในจุดที่เราจเจริญวิปัสสนากรรมฐานจนเกิดปัญญาขั้นต้น เห็นความจริงแล้วว่ารูปนามไก่ใจไม่ใช่ตัวเราของเรานะตัวเราไม่มีนะี่อันเนี้เราเปลี่ยนภูมิแล้วนะในขณะที่สติปัญญาเราหยั่งลงไปตรงเนี้ยเราเข้าสู่ภูมิที่สี่เรียกว่าโลกุตตระภูมิภูมิเนี่ยมันเป็นระดับของจิตเป็นระดับเลยวนะ่า ก็ตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปก็จะเห็นเดินวิปัสสนาไปแล้วก็เห็นความจริงนะร่างกายจิตใจไม่ใช่ตัวเราของเราแล้วก็ทำวิปัส,สนาต่อไปแนละ้วก็จะละเอียดประณีตขึ้นไปเป็นพระสกทาคามีทำวิปัสสนาต่อไปรู้ท่องแท้ร่างกายเราเนี้ยไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเอาเป็นที่พึ่งที่อาศัยอะไรไม่ได้ อันนี้เป็นภูมิของต้านาคามีนะแล้วถ้าเห็นว่ากระทั่งจิตเองก็คือตัวทุกข์จิตก็จะไม่มีที่ยั่งลงไปยั่งลงไปที่ไหนก็ทุกข์อ่ะเพราะอะไรเพราะจิตนั้นคือตัวทุกข์ไม่ใช่ว่าจิตไปอยู่ตรงนี้แล้วสุขจิตอยู่ตรงนี้แล้วทุกข์นะตัวจิตนั้นคือตัวทุกข์ตัวนี้เห็นยากที่สุดนะค่อยๆภาวนาไปหรือววันหนึ่งก็เห็น ถ้าเห็นแล้วเราจะไม่ไม่มีที่เกิดและจิตจะไม่มีที่หยั่งลงไปเลยเพราะรู้ว่าหยั่งลงไปตรงไหนก็ทุกจิตจะไม่มีที่ตั้งนะต่อไปนี้จะเป็นอิสระอย่างแท้จริงอันนี้นคือที่สุดของความทุกข์นะในทางพระพุทธศาสนาเราเป็นพระอรหันต์งั้นสิ่งที่เราเรียนรู้นะเราจะเรียนรู้ทุกโทษ เรียนรู้ภัยของภูมินะอย่างกรรมวาจรภูมินะี่เรียนรู้ทุกโทษของกรรมอย่างการที่เราหลงหาพยายามหาการเสพความสุขด้วยการดูรูปฟังเสียงดมกลิ่นเล้มรสรู้สัมผัสทางกายหรือคิดนึกปุงสร้างในเรื่องของกรรมอะไรนะี่คิดว่ามีความสุขอะดูลงไปให้ดีเลยมันสุขจริงเหรอ ถ้าเห็นความจริงว่ามันทุกข์นะมันจะสละดออกจากกามมันก็จะพอใจที่อยู่ตัวคนเดียวเงียบๆภาวนางเรามีความสุขนะถ้าถึงตรงน,นั้นก็ค่อยมาเรียนต่อว่าอือไอ้จิตที่สงบอยู่ในภูมิรูปภูมิอรูปภูมิอนะไรเนี่ยมันยังทุกข์อยู่นะยังมีภาระนะยังมีงานต้องทำ ยังเหน็ดเหนื่อยอยู่ mm. จิตมันเห็นทุกข์เห<ๆ>็นโทษของภูมิทั้งสาม mm. พกรรมภูมิรูปภูมิรูปภูมิจิตจะเข้าโลกุตระภูมิไปผนละสำเร็จเด็ดขาดไปไม่คล่องไม่เกี่ยวอะไรกับโลกอีกต่อไปแล้วฟังแล้วยากหน่อยนะแต่สรุปง่ายๆก็คือมีสติไว้ร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึก นะดูไปจิตใจเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงรู้สึกไปเดี๋ยววันหนึ่งเราก็เห็นทุกเห็นโทษของกายของใจของรูปนาม่เองถ้าเห็นแล้วเราจะเข้าใจสิ่งที่หลวงพ่อบอกเนี่ยสิ่งที่หลวงพ่อบอกนะออกนะมันคือที่บอกวันนี้มันมีเวลาจํากัดสิ่งที่บอกวันนี้มันคือแผนที่นะแผนที่ที่ครอบคลุมการปฏิบัติเอาไว้ทั้งหมดเลยวันนี้คือเส้นทางที่เราจะทะลุ ออกจากโลกทั้งสาม,มเรียกโลกทั้งสามคือกามากามาวาจารภูมิรูปราวาจารภูมิรูปราวาจารภูมินี่คือโลกทั้งสามถ้าจิตเห็นทุกข์เห็นโทษของมันได้จะหลุดออกไปพ้นออกไปไม่คล้องเกี่ยวเราจะพบความสุขที่มาหาศาลความสุขที่ไม่มีอะไรเหมือนความสุขที่มีอิสรภาพ ความสุขที่มีสันติภาพไม่มีอะไรเหมือนนะความสุขของสันติภาพสันติในจิตใจของเราเงั้นรักษาศีลห้าทุกวันต้องทำกรรมฐานนะทำรูปแบบที่เราถนัดแล้วก็ค่อยรู้สึกกายคอยรู้สึกใจไว้จนชินรู้สึกกายรู้สึกใจได้ต่อไปก็รู้ความจริงของกายของใจ ความจริงของกายของใจคือความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเรียนซ้ําแล้วซ้ําอีกอยู่อย่างนี้แหละแต่วันไหนจิตฟุ้งซ่านก็ทําความสงบนะทำสมาธิทําความสงบพักผ่อนจิตมีกําลังแล้วก็มาเดินปัญญาต่อเรียนรู้ความจริงของกายของใจต่อนะนี่คือเส้นทางที่เราจะพ้นไปจากความทุกข์ได้อย่างเด็ดขาดอ,อ่ะวันนี้หลวงพ่อเทศให้ฟังเท่านี้นะ ธรรมะที่เทศให้ฟังมันยก็ยากนะค่อนข้างยากก็เป็นแผนที่ในภาพรวมเนหมเราดู Google Map มนดูอะไรมันเห็นภาพทั้งโลกเห็นภาพทั้งประเทศอะไรยันเห็นเส้นทางตั้งแต่ต้นจนจบพอธรรมเทศนาได้จบลงแล้ว ติดตามรับชมและรับฟังพระธรรมเทศนาของพระอริยสงฆ์ได้ทุกวันทางช่องจิตและธรรมและทางช่องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังครับหลังจากฟังเทศจบแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับส่วนตัวแอดมินเองก็เป็นนักปฏิบัติที่ฟังแล้วนำไปปฏิบัติตามดีบ้างไม่ดีบ้างและไม่คาดหวัง คลิปไหนที่ฟังไม่เข้าใจก็จะฟังซ้ำๆขอให้เจริญในธรรมทุกๆท,ท่านครับสาธุการรักษาศีลคือการปฏิบัติธรรมเราไม่ยอมแพ้ไม่ยอมตามใจกิเลสข,ขัดเกลาจิตใจตัวเองให้มันเข้มแข็งขึ้นการที่เราคอยอบรมจิตใจตัวเองให้มันเข้มแข็งแรกๆมันยาก แรกแรกยากแต่ต่อไปต่อไปจิตใจมันคุ้นเคยที่จะรักษาศีลการรักษาศีลจะเป็นของง่ายการทำผิดศีลจะเป็นของยากมันจะกลับข้างกันพระธรรมเทศนาของหลวงพ่อประโมทประโมทโชวัวดสวนสันติธรรมแสดงธรรมเมื่อวันที่2 9ตุลาคม2565